โรงเรียนสามพร้าววิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ตั้งอยู่ที่ ห้าห้าศูนย์ หมู่ สอง ตำบลสามพร้าว อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นายณัฐพล ฉิมนันท์ และรองผู้อำนวยการโรงเรียนคือ นางกนิษฐา พฤกษาโคตร ปัจจุบัน โรงเรียนสามพร้าววิทยา มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สี่ร้อยแปดสิบสอง คน โดยเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สามร้อยสามสิบสอง คน และเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสาม คน โดยแบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบสี่ คน ลูกจ้างจำนวน เก้า คน โรงเรียนสามพร้าววิทยา เป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และได้รับการประกาศให้เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับสองดาว การบริหารจัดการสถานศึกษา และการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้ได้ตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า มุ่งยกระดับผู้เรียนและพัฒนาสถานศึกษาให้ได้คุณภาพมาตรฐานสากล ซึ่งโรงเรียนสามพร้าววิทยาใช้ ที ที พี โมเดล เป็นนวัตกรรมในการบริหารจัดการ และเป็นนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีของครูและผู้บริหาร เพื่อให้การดำเนินงานต่างๆบรรลุเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีรายละเอียดดังนี้ T Teamwork คือมีการทำงานแบบมีส่วนร่วม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมยินดี T Technology คือมีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมที่ทันสมัย ช่วยในการดำเนินการ การตัดสินใจ และการสื่อสาร P Professional คือบุคลากรครูและผู้บริหารปฏิบัติงานอย่างมืออาชีพ มีความเชี่ยวชาญตามมาตรฐานตำแหน่ง และมีคุณธรรมตามจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยมุ่งคุณธรรมสี่ด้านคือ ความรับผิดชอบ ความสุจริต จิตอาสา และความพอเพียง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รูปแบบการจัดการเรียนการสอน เปลี่ยนเป็นเรียนออนไลน์ และออนแฮนด์ที่บ้าน และปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสี่ การจัดการเรียนการสอนเป็นแบบแบ่งกลุ่มนักเรียนมาเรียนแบบสลับวันเรียน ทำให้นักเรียนมีปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์แล้ว ด้านพฤติกรรมก็มีปัญหาเช่นกัน อาทิเช่น นักเรียนขาดเรียนเป็นประจำ นักเรียนไม่ช่วยงานของครอบครัว นักเรียนตั้งใจเรียนในห้องเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน ผู้บริหารจึงมีแผนการพัฒนาคุณธรรมของทั้งผู้บริหาร ครู และนักเรียน ให้เป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนสามพร้าววิทยา ที่มีด้วยกันสี่ด้านคือ หนึ่ง ด้านความรับผิดชอบ สอง ด้านความสุจริต สาม ด้านความมีจิตอาสา และ สี่ ด้านความพอเพียง โดยมีการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐดังนี้ ด้านที่หนึ่ง โรงเรียนสามพร้าววิทยา มีสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม ปลอดภัย มีสถานที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาด้านคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง มีการสรุปและการรายงานผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการค้นหาปัญหาสาเหตุเพื่อกำหนดคุณธรรม อัตลักษณ์ และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ทั้งผู้บริหาร ครู และนักเรียน ร่วมกันกำหนดคุณธรรม อัตลักษณ์ของโรงเรียน ประกอบด้วย ความรับผิดชอบ ความสุจริต จิตอาสา และความพอเพียง โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ด้านคุณธรรมผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมทั้งภายใน และภายนอกโรงเรียนกับองค์กรศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐตามมาตรฐานทางจริยธรรม โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน จากการดำเนินงานโครงการ หรือกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม ได้รับรางวัลทั้งภายในและภายนอก ด้านที่สอง ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในด้านคุณธรรม ผ่านการขับเคลื่อนการบริหารงาน โครงการและกิจกรรมต่างๆ พร้อมทั้งนิเทศและติดตามการผลการดำเนินงานโครงการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีรูปแบบการบริหารงาน ที ที พี Model มาใช้ในการบริหารงานอย่างเป็นระบบ เกิดผลสำเร็จในการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆเป็นอย่างดี และมีการบริหารงานด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม ตรวจสอบได้ บริหารงานตามหลักมาตรฐานทางจริยธรรมและธรรมาภิบาล ผู้บริหารประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับหรือการยกย่องเชิดชูเกียรติมาเสมอ ด้านที่สาม ครูมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม การติดตามผลการดำเนินงาน โครงงาน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ ครูมีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝัง และประเมินคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ครูมีความสามารถในการเป็นวิทยากรอบรม ด้านคุณธรรมให้กับนักเรียนทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ครูมีการสร้างเครือข่ายและมีส่วนร่วมคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเผยแพร่ผลงานการดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ครูมีความประพฤติที่ดีและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านคุณธรรม โดยเข้าร่วมกิจกรรมโครงการที่เกี่ยวกับคุณธรรม ครูมีผลงานได้รับการยอมรับหรือการยกย่องเชิดชูเกียรติจากองค์กรภายในหรือภายนอก ด้านที่สี่ นักเรียนทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ผ่านการทำโครงงานคุณธรรมสพฐ นักเรียนทุกห้องทุกระดับชั้นได้ลงมือปฏิบัติการทำโครงงานคุณธรรมสพฐ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนสามารถเป็นผู้นำด้านคุณธรรม ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการทำโครงงานคุณธรรมสพฐ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำโครงงานคุณธรรม พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงในการทำโครงงานคุณธรรมสพฐ ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานทำให้เกิดการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ทั้งโรงเรียน นักเรียนได้รับการยอมรับ สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรมสพฐ นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ลดลง เกิดการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมทุกภาคส่วน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้โรงเรียนคุณธรรมต่อไป
สหวิจิตมันมันศึกษา